ทุกคนเตรียมตัวทำข้อสอบกันได้แล้ว หวานดรีม นายมิงจะสอบอยู่แล้วยังมัวแต่เล่นเกมอยู่ได้
ขอโทษครับเก็บแล้วครับ
ทุกคนห้ามลอกถ้าครูจับได้ ตกยกชั้น
จ๋า แกทำอะไรอะ
เอาเงียบๆได้ข้อสอบแล้วก็ทำสิ เฮ้ย พื้นเปียกหมดเลยดรีม เดี๋ยวเธอไปเอาไม้ถูพื้นมาให้ครูหน่อย
แต่หนูทำข้อสอบอยู่นะคะครู
เดี๋ยวครูทดเวลาให้ ส่วนพวกเธอ ทำข้อสอบไปเงียบๆห้ามลอกกัน เดี๋ยวครูมา
ได้ค่ะ
นี่ ข้อแรกตอบอะไรอ่ะ
จ๋า แกเก็บทองเมื่อกี้ทำไมมันไม่ใช่ของแกนะ
นี่แกอย่ามายุ่งได้ไหม ฉันเก็บได้มันก็ต้องเป็นของฉันสิ
ฉันว่าแกรีบบอกครูเถอะถ้าไม่งั้นอะเดือดร้อนทั้งห้องแน่
ไม่ต้องมายุ่ง แกตั้งใจทำข้อสอบไปเถอะ
แต่ มัน
โอ้ย เงียบๆได้ไหม ใช้สมาธิอยู่อ่ะ
หนูไม่ได้เป็นคนทำหกนี่คะทำไมหนูต้องเช็ดด้วยล่ะครู
ทำไมล่ะช่วยครูแค่นี้ไม่ได้เหรอ ครูปวดหลังก้มๆเงยๆไม่ไหว
คนอื่นก็มีนี่คะครูทำไมต้องเป็นหนูด้วยล่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวครูไปทำเองก็ได้ แต่เธอช่วยยกถังแล้วก็ไม้ถูพื้นตามครูไปแล้วกันอะ
ค่ะ
เร็วๆล่ะ
ทองใครมาทำหล่นไว้เนี่ย <laughs> แต่เราเป็นคนเจอก็ต้องมาของเราสิ มาแก้สอบแท้ๆแต่ดันได้ทองโชคดีจริงๆเลยเรา นี่ค่ะครู
เออ คุณครูครับ ผมสอบคณิตนะครับแต่ครูเอาวิชาสังคมมาให้อะครับ
อ้าวเหรอ เอามาดูหน่อยสิ
นี่ครับ
เออจริงด้วยเดี๋ยวครูเปลี่ยนให้ใหม่นะ อ่ะ ลองเช็คดูว่าถูกไหม
เฮ้ย
ว่าไงถูกหรือเปล่า
ถูกครับ
งั้นก็กลับไปทำซะ
ครับ กูไปเติมเกมให้หนำใจกูเลย
เดี๋ยวครูจะเอาไม้ถูพื้นไปเก็บ ห้ามลอกกันเด็ดขาด แล้วก็จำเอาไว้ด้วยนะ ว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่พวกเธอจะได้สอบแก้
จ๊ะ ข้อนี้ตอบอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะฉันก็ยังทำไม่ได้เลย ดีมแกทำได้ปะ
ยากอ่ะฉันก็มั่วเหมือนกันดิ่งๆไปสักช้อยเถอะน่ะ
นี่ ครูก็เพิ่งบอกอยู่ว่าห้ามลอกกัน เราก็ตกยกห้องหรอก
หวานแกทำได้ใช่ไหมไหนเอามาดูดิ
เออ
นั่นดิ
แกทำได้
เอาด้วย
เอ้ยไม่ให้ทำเองดิวะ
โถ่เอ้ยขอดูแค่นี้เองขี้งกจังวะ ดู ดูหน่อยดิ เดี๋ยวเลี้ยงหนมอ่ะดูหน่อย
หมดเวลาแล้ว ทุกคนเอาข้อสอบมาส่งได้ หวานต้องส่งแล้วนะ
ค่ะครูใกล้เสร็จแล้วค่ะแป๊บนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะครู
ทำอะไรนะหวาน
อ๋
หนูจดข้อสอบเมื่อกี้ไว้อะค่ะ หนูจะเอากลับไปทบทวนคำตอบดูว่าหนูตอบถูกไหม
ดีมาก แต่ เธอไม่น่าตกวิชานี้นี่ ปกติเนี่ยครูเห็นว่าเธอสอบได้ท็อปของห้องตลอดเลยไม่ใช่เหรอ เธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
หนูต้องทำงานนะคะ กว่าจะกลับก็ดึกแล้ว ก็เลยไม่มีเวลาอ่านหนังสือก่อนสอบค่ะ
แล้วทำไมเธอต้องทำงานด้วย หน้าที่ของเธอก็คือเรียนหนังสือไม่ใช่เหรอ
แม่หนูป่วยจนทำงานไม่ไหว ตอนนี้ก็โดนเจ้านายไล่ออกจากงาน หนูก็เลยต้องเป็นเสาหลักให้ครอบครัวทำงานหาเงินแทนครอบครัวค่ะ ก็เลยไม่มีเวลาอ่านหนังสือ
เอาละ ครูชื่นชมในตัวเธอนะ เธอเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบทั้งเรื่องการเรียนและก็เรื่องทำงาน แต่การสอบเนี่ยมันก็ผ่านไปแล้ว ครูว่าเธอ ควรไปเที่ยวเล่นตามประสาเด็กผู้หญิงบ้าง ชีวิตเด็กมัธยมอ่ะ มันมีแค่ครั้งเดียวนะหวาน
หนูเข้าใจค่ะครู
งั้น ครูขอให้แม่เธอหายป่วยไวๆนะ
ขอบคุณค่ะ ทองของใครอ่ะ ของเพื่อนๆก็น่าจะไม่ใช่ ต้องของครูแน่เลย ต้องรีบเอาไปคืนครู
สอบครั้งนี้มีคนไม่ผ่าน3 คน เพราะลอกข้อสอบกัน คำตอบทุกข้อเหมือนกันเป๊ะๆทั้งที่เป็นข้อสอบคนละชุดกัน
ข้อสอบคนละชุด โอ๊ยไอ้มิงทำไมแกไม่ดูให้ดีก่อนวะก่อนลอกอ่ะไอ้โง่
ไหนขอดูหน่อย ไม่เหมือนกันจริงด้วยอะแบบนี้ก็ต้องสอบแก้ใหม่อะนี่
ไม่มีการสอบแก้อีกแล้ว ได้คะแนนเท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่มีคนหนึ่งที่ผ่านคือหวาน เพราะหวานตอบไม่เหมือนใครเลย อีกอย่าง หวานยังเป็นคนที่ผ่านทั้งข้อสอบ และการทดสอบด้วย
ครูคะครู เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่ใช่ทองของครูหรือเปล่าคะ คือว่าหนูเจอในกระเป๋าของหนูค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ของหนู
ทองครูหายจริงด้วย ไหนดูสิ อ๋อ ของครูเองแหละ ขอบใจเธอมากนะ
ค่ะ ครูได้ทองคืนหนูก็ดีใจแล้วค่ะ
ว่าแต่แม่เธอป่วย เธอเองก็ลำบากอยู่ ทำไมถึงไม่เก็บทองนี้ไว้เองล่ะ
ไม่เอาละค่ะ แม่หนูสอนไว้ว่าต่อให้เราลำบากแค่ไหน เราก็ไม่ควรเอาของคนอื่นมาค่ะ
แม่เธอเนี่ย สอนดีจริงๆเลย ครูภูมิใจในตัวเธอมากนะ
ขอบคุณค่ะครู
หวานเป็นคนที่ซื่อสัตย์ แต่จ๋าเธอเป็นคนแรกที่เก็บทองได้ ทั้งๆที่หวานเตือนเธอแล้ว แต่เธอก็ยังเลือกที่เก็บทองไว้เอง
ก็หนูเห็นว่ามันเป็นของมีค่านี่คะ หนูกลัวว่าเดี๋ยวคนไม่ดีจะมาเก็บไป ก็เลยเก็บเอาไว้ให้อะค่ะ
แต่เธอก็ควรจะตามหาเจ้าของ ไม่ใช่เก็บเอาไว้เองแบบนี้ สิ่งที่เธอทำเนี่ยมันไม่ต่างจากโจรหรือขโมยเลยนะ ใช่ไหมตามมิง
ผมขอโทษนะครับครู ตอนแรกผมกะจะคืนสร้อยทองเส้นเนี้ยไปให้ครูแหละครับ แต่ผมมันดันคิดว่า ถ้าเกิดขายสร้อยทองเส้นนี้ ผมจะมีเงินไปเติมเกม ก็มีเงินไปเที่ยวครับ ผมก็เลยหักห้ามกิเลสผมไม่ได้ นี่ครับ
สิ่งที่พวกเธอทำกันเนี่ย ถ้าไปทำนอกรั้วโรงเรียน ครูรับรองได้เลยว่า พวกเธอต้องโดนจับติดคุกแน่นอน
ติดคุกเหรอคะครู แล้วครูจะเอาแบบทดสอบของครูเนี่ยมาเสี่ยงให้พวกเราติดคุกทำไมล่ะคะ
ก็เพราะว่าครูเขาหวังดีกับพวกเราไง เขาอยากให้พวกเราโตไปในทางที่ถูกที่ควร
ฟังครูนะ หน้าที่ของคนเป็นครู ไม่ใช่แค่สอนวิชาความรู้ให้เธอเท่านั้น แต่ยังต้องขัดเกลาลูกศิษย์ ให้ออกไปเป็นคนดีของสังคมด้วย ถ้าเรื่องง่ายๆ อย่างเรื่องความซื่อสัตย์เนี่ย พวกเธอยังทำไม่ได้ ครูก็ยังถือว่า ตัวครูเองอะ ยังทำหน้าที่ของครูได้ไม่ดีพอ
ผมเข้าใจแล้วครับครู ผมขอโทษนะครับ ต่อไปนี้ผมสัญญานะว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกครับ
หนูขอโทษค่ะครู ครูเอาคืนไปเถอะค่ะ หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
หนูก็ขอโทษเหมือนกันค่ะ ที่มองไม่เห็นความตั้งใจจริงๆของคุณครู หนูขอโทษนะคะ นี่ค่ะ
ครูดีใจนะที่พวกเธอคิดได้ และครูก็หวังว่าหลังจากที่พวกเธอเรียนจบกันแล้ว จะออกไปเป็นคนดีของสังคม เอ้า ตบมือให้ตัวเองหน่อย